บางครั้งเราสามารถใช้เงินนะคะเพื่อซื้อเวลาได้นะคะ อย่างเช่น บางคนต้องนั่งเครื่องบินไปเพื่อที่จะซื้อเวลาในการขับรถนะคะ ก็คำนวณด้วยว่าคุ้มหรือเปล่านะคะกับการที่เราซื้อเวลา ดังนั้นถ้าคุณเป็นนักเดินทางหรือคนที่ มีงานเยอะ หลายอย่างเหมือนข้าเจ้าเนี่ยนะคะ คุณก็จะเห็นคุณค่าของเวลามากเลยนะคะ บางครั้งหายไปแค่หนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีเนี่ยหมายถึงชีวิตคุณเปลี่ยนนะคะ หรือรายได้คุณหายไปหรือคุณอาจจะตกเครื่องบินนะคะ ดังนั้นนะคะเวลาทำอะไรก็ตามนะคะ ก็จะ วางแผนไว้ล่วงหน้านะคะ ขนาดข้าเจ้าเป็นคนวางแผนล่วงหน้านะคะ ก็ยังมีความผิดพลาดระหว่างทางนะคะ อย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยค่ะ ก็คิดว่าเออจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะต้องวางแผนการเดินทางล่วงหน้าก่อนนะคะ เอาอุตส่าห์โทรหาคนขายตั๋วรถตู้นะคะ เพื่อนั่งรถตู้จากสมุทรสาครมาบ้านโป่งโห กับตาลบัดเลยค่ะ กลายเป็นแบบว่าแย่ยิ่งกว่าเดิมเสีย เงินค่าเดินทางหลายต่อมากนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เขาขายตั๋วเขาไม่ได้เดินทาง เขาก็อาจจะไม่รู้เส้นทางเท่ากับนักเดินทางด้วยซ้ำนะคะ ก็อย่างเช่นคนไทยนะคะ บางคน รู้น้อยกว่าฝรั่งหรือต่างชาติด้วยซ้ำเพราะต่างชาติฝรั่งเขาได้เดินทางไง อย่างบางคนขายตั๋วเขาอยู่กับที่ใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าเออต้องยังไงอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็หวังดีนะคะ อยากจะให้ข้าเจ้าเดินทางกลับบ้านโป่งไวๆก็แนะนำให้ไปตรงนั้นตรงนี้กลับเป็นว่าเสียค่าแท็กซี่เพิ่ม เสียค่านั่งรถหลายต่อมาก แล้วก็รอหลายชั่วโมงมากเลยนะคะ ก็เป็นบทเรียนนะคะ แล้วไม่ว่าอะไรมากหรือน้อยเนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นโบกรถเมื่อวานเนี่ยเขาบอกให้ข้าเจ้าโบกรถตรงสมุทรสาครรถเมล์สีส้ม สี่ศูนย์สอง ที่จะมานครปฐมแล้วก็ต่อรถมาบ้านโป่งได้เนี่ย ข้าเจ้ายังโบกพลาดเลยค่ะ เพราะว่า รถเมล์อ่ะเขาอ่ะไปเส้นตรงอีกเลนหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้มาเลนในไง ดังนั้นอะค่ะ มันไม่ใช่ที่ป้ายรถเมล์เขา ดังนั้นเขาก็จะขับไวมากข้าเจ้าก็โบกไม่ทัน โบกไม่ทันเนี่ยต้องรออีกประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะต้องขึ้นแท็กซี่ไปนะคะ ก็เปลืองค่าแท็กซี่ไปเลยนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละ ดังนั้นนะคะ ไม่มีใครโง่กว่าใครมนุษย์จะฉลาดตามประสบการณ์นะคะ อย่างเช่นโบกรถเมล์เนี่ยมันก็ต้องใช้ประสบการณ์การโบกนะคะ ต่อไปก็รู้แล้วว่าต้องไปยืนที่กว้างๆไปที่แบบเราสามารถเห็นรถเมล์ได้ไกลๆเลยประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร เห็นมองเห็นรถเมล์มาแต่ไกลแล้วก็รีบโบกเลย เขาจะได้เข้าเลนในได้แล้วก็จอดรับเราได้นะคะ ก็ตอนที่ข้าเจ้าฝึกนั่งรถโดยสารสาธารณะใหม่ๆก็เหมือนกันนะที่กรุงเทพอ่ะ ไปนั่งรออยู่ตรงหมอชิตอะค่ะ ก็ยังไม่เข้าใจเลยว่ามันจะต้องโบกรถนะคะ ยืนรอนึกว่าตรงหมอชิตเนี่ยรถมันต้องจอดตามป้ายเขารอเป็นชั่วโมง รถก็ไม่จอดโทรหาเพื่อนทำไมรถเมล์ไม่จอดจะขึ้นรถเมล์ได้ยังไงแบบนี้นะคะ มันไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาด มีแต่คนที่เจอประสบการณ์ก็จะทำให้ฉลาดจากประสบการณ์ที่เจอนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็ บริหารจัดการให้เรียบร้อย ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเช็คตารางการเดินทางตารางโน่นนั่นนี่จากใน Google ก่อนนะคะ แล้วก็โทรถามอะไรให้เรียบร้อย นั่งอยู่กับที่เสียอาจจะเสียเวลาว่าอุ้ยต้องโทรถาม แต่ทำให้คุณประหยัดเงินแล้วก็ประหยัดเวลาได้เยอะ แล้วไม่ต้องมาหงุดหงิดหัวเสียนะคะ เมื่อวานนี้ข้าเจ้าก็ได้แต่ถอนหายใจเข้าออกยาวๆ เพราะว่าถ้าเราเสียอารมณ์ มันก็จะทำให้จิตใจเราไม่แฮปปี้แล้วทำให้เราป่วยทางใจได้นั่นเอง พอป่วยทางใจเดี๋ยวโรคทางกายมันก็มานะคะ ดังนั้นนะคะเราจะต้อง save ตัวเรานะคะ อย่าให้ความเครียดมากัดกินใจเรานะคะ